รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีพี่น้องชาวกิจการพลเรือนทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งทุกวันที่สิบสามของเดือนในรายการสุขสิบสามนะครับเดือนนี้เป็นเดือนพิเศษเป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่น้องชาวกิจการพลเรือนหลายท่านที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลตามแนวชายแดนอาจจะมีโอกาสได้กลับมาฟื้นฟูทั้งร่างกายและจิตใจณที่ตั้งหน่วยปกตินะครับซึ่งผมขอขอบคุณพี่น้องชาวกิจการพลเรือนทุกท่านที่ทุ่มเทกำลังกายกำลังใจในการปฏิบัติงานด้านกิจการพลเรือนตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ซึ่งพิสูจน์ให้สังคมได้รับทราบว่าทหารอยู่เคียงข้างประชาชนเสมอ ปัจจุบันสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เริ่มคลี่คลายไปบ้างแล้วนะครับแต่ก็ยังมีประชาชนจำนวนมากที่ได้รับความเดือดร้อนในหลายๆด้านโดยเฉพาะผู้ป่วยที่ต้องใช้ระบบการรักษาพยาบาลที่บ้านหรือการรักษาตัวที่ชุมชนซึ่งกองทัพบกได้เข้าไปมีบทบาทในการให้ความร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะครับในการดูแลรักษาผู้ป่วย เพื่อให้ได้รับความปลอดภัยและหายจากอาการป่วยโดยเร็วที่สุดโดยเฉพาะการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่อยู่ในกลุ่มไม่แสดงอาการหรือที่เราเรียกว่ากลุ่มผู้ป่วยสีเขียว กองทัพบกก็ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยสนับสนุนการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยดังกล่าวไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่น ราย ภารกิจที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรองของกองทัพบกในหลายพื้นที่ เพื่อคัดกรองพี่น้องประชาชนที่สงสัยว่าติดเชื้อนะครับโดยใช้รูปแบบ One Stop Service โดยการตรวจด้วยชุดตรวจ เอ ที เค หากพบว่าติดเชื้อจะทำการเอ็กซเรย์ปอดและก็ยืนยันผลตรวจแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ โดยมีการแจกจ่ายยาตามอาการนะครับและก็นำเข้าสู่ระบบการรักษาพยาบาลต่อไป พร้อมกันนี้เรายังได้จัดกำลังพลอีกส่วนหนึ่งนะครับร่วมกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในการตรวจคัดกรองเชิงรุกในพื้นที่ชุมชนต่างๆอย่างต่อเนื่องปัจจุบันก็ยังดำเนินการอยู่นะครับ สำหรับจุดบริการประชาชนที่กองทัพบกได้จัดตั้งขึ้นจำนวน เจ็ดสิบ จุดใน ยี่สิบเก้า จังหวัดควบคุมเข้มข้นสูงสุดรวมทั้งกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ ก็ได้มีการทำงานร่วมกับทุกภาคส่วน เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนในสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยประชาชนสามารถสอบถามข้อมูลต่างๆในการดูแลตนเองรวมถึงการตรวจสอบเตียงสนาม การขอความช่วยเหลือในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วย จากที่พักไปยังโรงพยาบาลหรือโรงพยาบาลสนามต่างๆและเป็นจุดบริการแจกจ่ายอุปกรณ์ป้องกันโรคเช่นหน้ากากอนามัยเจลล้างมือแอลกอฮอล์เป็นต้นนะครับ ซึ่งพี่น้องชาวกิจการพลเรือนหลายท่านคงมีโอกาสในการเข้าไปมีส่วนร่วมบริการประชาชนในพื้นที่ต่างๆในความรับผิดชอบนะครับผมจึงขอให้พี่น้องชาวกิจการพลเรือนช่วยกันสนับสนุนและพัฒนาจุดบริการประชาชนดังกล่าวให้เป็นไปตามความมุ่งหมายและเจตนารมณ์ของกองทัพบกครับ สุดท้ายนี้ผมขอให้พี่น้องชาวกิจการพลเรือนทุกท่านช่วยกันประชาสัมพันธ์ และทำความเข้าใจให้กับประชาชนเกี่ยวกับการดำเนินการและมาตรการต่างๆที่กองทัพบกได้ดำเนินการ และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสุข ผ่อนคลายความทุกข์ บรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน และร่วมฝ่าฟันอุปสรรคเหล่านี้ไปด้วยกัน จนรอยยิ้มของทุกคนจะกลับมานะครับ ผมขอให้ทุกท่านช่วยกันปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อแสดงให้เห็นเชิงประจักษ์ว่า กองทัพบกเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส และขอให้ติดตามข่าวสารต่างๆในทุกวันที่ สิบสาม ของเดือน ในรายการสุข สิบสาม ทางช่อง YouTube Channel กรมกิจการพลเรือนทหารบก ช่อง YouTube WE ARE ห้าจุดศูนย์ ทางเว็บไซต์กรมกิจการพลเรือนทหารบก และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงในเครือกองทัพบก รายการกองทัพบกเพื่อเด็กและเยาวชน เวลา สิบหกนาฬิกาถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำงานนะครับ สวัสดีครับ